สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า ตัวเลือกใดไม่ใช่มาตรฐานวิชาชีพ ตามข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพ กอไก่ มาตรฐานการปฏิบัติตน ขอไข่ มาตรฐานการปฏิบัติงาน คอควาย มาตรฐานความรู้และทักษะวิชาชีพ งองู มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ สำหรับคำถามข้อนี้นะครับ เขาต้องการที่จะรู้ว่า ตัวเลือกตอบเนี่ยทั้งสี่ตัวเนี่ยนะครับ มีตัวเลือกใดที่ไม่ใช่มาตรฐานวิชาชีพนะครับ ตามข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพ การจะหาคำตอบจาก คำถามข้อนี้นะท่านจะต้องไปอ่านเนื้อหาในพระราชบัญญัติ สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก และก็ ข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพที่ได้มีการกำหนดขึ้นมา ฉบับแรกเนี่ยจะเป็นของพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมปรับปรุงมาเรื่อยๆ และที่มีการเปลี่ยนแปลง รายละเอียดค่อนข้างเยอะพอสมควรก็จะเป็นฉบับที่สี่นะครับสำหรับข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพนี้ ก็ข้อนี้นะครับ เท่าที่สังเกตเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยถ้าอ่านเนื้อหามาดีเนี่ยจะตอบได้อย่างถูกต้องโดยไม่ลังเลนะครับ จะทราบทันทีว่ามาตรฐานวิชาชีพจะมีทั้งหมดกี่ตัว แล้วก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ คำตอบก็ไปหาตามที่ได้แนะนำไปนะ ดังนั้นเฉลยนะครับ คำถามของข้อนี้ทุกท่านจะต้องเลือกตอบนะครับ เป็น ตัวเลือกคอควายครับ มาตรฐานความรู้และทักษะวิชาชีพนะครับไม่ใช่มาตรฐานวิชาชีพตามข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพนะครับ ข้อนี้เขาถามว่าไม่ใช่ ฉะนั้นคอควายเนี่ยถูกต้องครับ ส่วน กอไก่นะครับ มาตรฐานการปฏิบัติตน ขอไข่มาตรฐานการปฏิบัติงาน แล้วก็งองูมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพเนี่ย มันเป็นมาตรฐานวิชาชีพทั้งหมด แต่คำถามข้อนี้เขาไม่ได้ถามว่าอันไหนเป็นไม่เป็น เขาถามว่ามันไม่ใช่หรือมันไม่เป็นนั่นเองนะครับ ฉะนั้นใครตอบกอไก่ขอไข่ แล้วก็งองูมาเป็นคำตอบที่ผิด เพราะคำถามข้อนี้ถามว่า ตัวเลือกใดไม่ใช่มาตรฐานวิชาชีพก็ต้องตอบเป็นข้อคอควายนะครับ มาตรฐานความรู้และทักษะวิชาชีพเป็นตัวลวง นะครับ เป็นตัวลวงที่ ให้ท่านตายใจนะครับ ถ้าท่านอ่านอ่านโจทย์ไม่ดีเนี่ยท่านแบบอาจจะไม่ได้เลือกคำตอบเป็นข้อคอควายนี้ก็ได้นะครับ ก็ยืนยันว่าคอควายเป็นคำตอบของคำถามข้อนี้นะครับ เรามาดูที่มาที่ไปของคำตอบดีกว่า ก็จะเริ่มต้นที่ พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณหน้าสิบเจ็ดนะครับให้ดูที่มาตราสี่สิบเก้านะครับ ให้มีข้อบังคับว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพประกอบด้วยนะครับ สามมาตรฐานด้วยกันก็คือมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ มาตรฐานการปฏิบัติงานมาตรฐานการปฏิบัติตน สามมาตรฐานนี้นะครับจะต้องแยกไปอยู่ในส่วนของข้อบังคับ ว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพด้วยนะครับ ฉะนั้นคำถาม แล้วก็ตัวเลือกตอบเนี่ย มันจะไม่มีนะครับ มันจะไม่มีตัวที่เป็นตัวคำตอบที่ถูกต้องของคำถามข้อนี้นะครับ นะเพราะว่ามาตรฐานวิชาชีพมีแค่สาม คำถามถามว่าไม่ใช่ เราก็ต้องเลือกอันที่มันไม่ใช่นะครับก็คืออันที่ไม่มีอยู่ในนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปดู ข้อบังคับตรงนี้นะครับข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกฉบับนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีในส่วนของ แยกเป็นหมวดหมู่ชัดเจนนะครับก็หมวดหนึ่งนะครับ มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ หมวดที่สองครับ หมวดที่สองคือมาตรฐานการปฏิบัติงาน แล้วก็หมวดสุดท้ายนะครับก็คือหมวดที่ สาม มาตรฐานการปฏิบัติตนเนี่ยเขาก็แยกนะครับ แยกรายละเอียดไปไว้ที่ข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยจรรยาบรรณของวิชาชีพอีกฉบับหนึ่งนะครับ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือ ในส่วนของมาตรฐานวิชาชีพมันมีอยู่สามนะครับ มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพมาตรฐานการปฏิบัติงานมาตรฐานการปฏิบัติตนนะครับ ก็เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับสำหรับข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพฉบับที่สี่ฉบับนี้นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของ มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพใหม่นะครับ โดยแบ่งเป็นทั้งหมด หก หัวข้อย่อยนะครับ ก็คือเป็นหกมาตรฐานความรู้ใหม่ถ้าตัวเดิมมันจะเป็นสิบเอ็ดนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นเก้าเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็มาตรฐานการปฏิบัติงานเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นสิบห้าอัน นะสิบห้าอัน แต่ก่อนมันมีไม่เยอะขนาดนี้นะครับเขาก็แยกกลุ่มเป็นกอไก่ขอไข่ด้วยอันนี้ท่านก็ไปอ่านเอาเพิ่มเติมนะครับ นั้นกลับมาที่คำตอบ ของคำถามข้อนี้นะครับก็เลยเขาถามว่าตัวเลือกใดไม่ใช่มาตรฐานวิชาชีพตามข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพ ก็จะมีข้อควายนี่แหละครับ มันไม่ใช่มาตรฐานวิชาชีพนะครับมันเป็นตัวลวงที่เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ นะก็ยินดีกับทุกท่านที่ตอบคำถามได้อย่างถูกต้องไม่ลังเลนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ